สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการดูแลต้นไม้นะครับ ในระหว่างที่เราไม่อยู่นะครับ นี่ก็เป็นต้นมะนาวนะครับ หลังบ้านนะครับ มีอยู่สี่ต้นด้วยกันนะครับ เนื่องจากผมทำงานต่างจังหวัดนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะได้กลับมาที่บ้านนะครับ ผมก็เลยหากระถางเก่านะครับ หรือถังน้ำนะครับที่รั่ว มาไว้ที่ใต้ต้นนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ เราก็ใช้เสียมนะครับ แซะดินลงไปให้ก้นกระถางนะครับ ลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ใช้ดินก้อนดินนะครับ ก้อนดินครับ อุด อุดที่ตูดกระถางนะครับ เพราะว่ากระถางมันจะมีรูอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เอาดินลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาดินกดกดกดไว้นะครับ น้ำเขาจะค่อยๆซึมนะครับ ซึมผ่านรูใต้กระถางนะครับ พอผมกลับมานะครับ น้ำยังเหลืออยู่ เอ่อ ไม่ ไม่หมดนะครับ ยังเหลืออยู่ก้นหน่อยๆครับ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่อยู่บ้านครับ ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ มาเป็นแหล่งกักน้ำนะครับ ต้นนี้ดกมากนะครับ ออกทั้งปีนะครับ ผมใช้วิธีการก็คือนี่ครับ เอาของเหลือใช้อย่างขวดน้ำนะครับ มา มาตัดนะครับ เอาหัวปักลงไปนะครับ ได้กินทั้งปีเลยครับ มะนาวครับ อันนี้ครับ ดูครับ นี่ครับ ลูก อาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามี มีตลอดทั้งปีครับ ครับ นี่ครับ กระถางที่อยู่นะครับ ผมก็จะใช้มูลไก่นะครับ เอามาใส่ในถัง อ่า ใส่ในกระถางนะครับ หนึ่งกระถางครับ นี่ครับ ลูกดกมากเลยครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ผมก็เอา เอ่อ ถังปั่นของเครื่องซักผ้าครับ มาอุดรูครับ แล้วก็ฝังลงไปครับ นี่ครับมะนาวครับ ต้นที่สองครับ นี่ครับ ลูกสวยงามมากเลยครับ ออกทั้งปีจริงๆครับ ตั้งแต่ออกมานี่ยัง ยังไม่เคยขาดเลยนะครับมะนาว เพราะผมใช้ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยมูลไก่นะครับ ใช้มูลไก่อย่างเดียวนี่โอ้โห ได้เรื่องครับได้เรื่อง ได้กินทั้งปีครับ แล้วก็นี่ครับมี เอ่อหัวจุก น้ำหยดนะครับ ของขวด พี อี นะครับ ของขวดเพชรนะครับ นี่ครับขวดน้ำดื่มทั่วไปของเราครับ ใช้การได้ดีเลยครับ นี่ครับ เราปรับเอานะครับให้หยดตามที่เราต้องการครับ ภาชนะที่ใส่น้ำนะครับ ก็เป็นของเหลือใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นถังน้ำดื่มที่รั่วนะครับ หรือว่าของเหลือใช้ที่สามารถ นำมา ใส่น้ำได้นะครับ กระถางเก่าครับผมเอามาตั้งนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมก็ไปทำงานนะครับ พอกลับมาเย็นๆวันศุกร์ก็จะมาดูน้ำก็ยังเหลือนะครับ แต่ว่าเหลือเกือบหมดเลยเลยนะครับ น้ำเขาจะค่อยๆซึมลงไปในในดินนะครับ นั่นครับมะนาวครับ ต้นนี้ดกกว่า ดกกว่าทุกต้นเลยนะครับ ลูกใหญ่มากครับต้นนี้ น้ำก็จะล้นนะครับออกมาที่ดินนะครับ ก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ พอพอเติมที่กระถางนะครับให้ล้นสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำเพราะดินจะอุ้มน้ำนะครับ น้ำก็จะค่อยๆซึมนะครับ นี่ครับ นั่นครับมะนาวนะครับ อย่างนี้ครับ ได้ทานทั้งปีครับ ผม เอา มูลไก่นะครับ ปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์ชั้นเยี่ยม ที่เป็นบ้านๆไม่มีสารเคมีนะครับ ตอนแรก ผม เอามาใส่นะครับ โอ้โห ออกดอกเต็มเลยครับ อันนี้เก็บไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับมะนาว ต้นนี้ดกจริงๆครับต้นนี้ครับ ได้ทานตลอดเลยครับ นี่ครับ เห็น ผมเคยลองเอาไปทานนะครับ เขาบอกว่าให้เอามะนาวหนึ่งลูกนะครับ ผ่าซีกนะครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด เทไปในแก้วนะครับน้ำประมาณ เศษสามส่วนสี่ของแก้วครับ แล้วเอามะนาวแช่ไว้ครับ พอน้ำอุ่นให้ดื่มน้ำให้หมดเลยครับ ถือว่าดีต่อร่างกายครับ นี่ครับ ต้นสุดท้ายครับ ต้นที่สี่ครับ เติมน้ำ ให้ล้นสักนิดหนึ่งครับ พอให้ดินเขาอุ้มน้ำนะครับ บริเวณใต้ต้นนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ พุ่มใหญ่มากนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีให้ทานตลอดครับ นี่ครับ ขวดน้ำหยดก็มีครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้เป็นกระถางนะครับ ก็สามารถกักน้ำได้ดีนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ แต่ว่าได้ ได้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ น้ำเติมให้ล้นนะครับ ให้ดินอุ้มความชื้นไว้ครับ ห้าวันครับ อยู่ได้จริงๆครับ ท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ